<laughs> มารอดูน้ำกัน <laughs> เด็กๆพากันมารอดูน้ำตามเด็กๆมาค่ะ <laughs> ขอบหนองสุดขอบหนองเลยค่ะ เดินไปนู่นแล้ว ต้องตามเด็กๆค่ะ ปีนี้น้ำเยอะมาน้ำไม่ลงมาน้ำมันดันกันเลย น้ำดันขอบหนองขึ้นไปเลยค่ะ ตามเด็กๆแล้วค่ะ
โอ้โหเห็นน้ำแล้วก็วิ่ง
ปลามันข้ามเมื่อวานเนี่ยเต็มเลยยายมาดูเมื่อวานยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
เราเก็บท่อหมดหรือยัง ตรงนี้เหลืออยู่3ท่อน
เออตรงต้นไอ้ต้นนั้นน่ะ
แม่ถ้ามันอันนั้นอ่ะ
มันไม่ไปละมั้ง
ถ้ามันยังมี
มันชันอยู่ มันชันอยู่
ท่ออยู่เดี๋ยวมันก็
มันตั้งอยู่ต้นทองอ่ะ ต้นงิ้วไม่ใช่ต้นทอง และจะลุยไปทำไมอ่ะ เออจะพากันลุยไปเห็ดหยัง <laughs> เฮ้ยเปียกเบิดแล้ว
ล้มหน้าทิ่มแต่หัวเราะให้ฟันหลุดเลย คนหักปากอยากเล่นน้ำมาดิใช่มันมาเพราะมันอยากเล่นน้ำแม่
ไปดูตรงโน้นน่ะ ตรงบล็อก เออ ไปดูตรงบล็อกป่ะ แล้วเขาจะ ไปดูตรงบล็อกอ่ะหนู ค่อยๆขับเด้ออย่าไวมันลื่น
ปล่อยมันอยู่กลางน้ำแล้วเราก็ขับไป
เอาทำไมไปคนเดียวเรา มากับยาย มากับยาย มาขี่มาซ้อนยาย มาซ้อนยายเนี่ย มาขับให้ยาย
เฮ้ยแดงขับ
ถ่ายรูป น้ำมาจากไอ้แม่น้ำวังเนาะ ไหลเข้า ปีนี้ฝนในนาบ่หลาย แต่ว่าน้ำในแม่น้ำวังหลาย ไหลเข้ามา ตรงนั้นก็เลยบ่มีคนตึกปลาเลย โอ้ย สองมือ พักสองมือ มันจะลื่น โอ้ วันนี้น้ำล้นไอ้นี้แล้ว น้ำล้นอันนี้ เมื่อวานยังไม่ล้นเลย
เอ้า กุญแจหลุดเลย
โอ้ ก็ได้อยู่นะป้า ได้ ไม่ได้ยินเลย
ไอ้
อ๋อ ไปเอาปุ๋ยหรือเปล่า วังตรงวังจันทร์
เขาไปเอาปุ๋ย
เขาไม่ไปเอาปุ๋ยที่มีรายชื่อ ที่มีรายชื่อ เขาให้ไปเอาปุ๋ยตรงวังจันทร์ เขาประกาศ ใครมีรายชื่อไปเอาปุ๋ยมา ไม่ ไม่ ไม่
มี มี
แต่ว่าเห็นเขามาเอา เออ เห็นเขามาเอา ไอเห็นขนเก้าอี้อยู่ บ้านลุงบุญไม่ใช่ ยังไม่ได้ประกาศบ้านเราอะ ไม่ได้ไปเยี่ยมเลย เป็นยังไง เมื่อวานคนก็มายกยอนะ แต่ได้ปลาตัวใหญ่ๆ นะป้า
ปลาอะไร
ปลาตัวนี้ นี่ นี่
ปลากระชีตัวใหญ่
ปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆ หน่อย ปลานี่แหละ ปลาสร้อยนี่แหละ แต่ว่าเป็น น่าจะเป็น
กดดันเจ๊ไอ้นั่นนะ
น้ำมาแบบ เออ ประมาณนั้นแหละ เขาเห็นเขาเอาเก้าอี้มานั่นแหละ นี่เบ็ด ขว้างเบ็ด น้ำขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ล้นจนถึง ที่ยกยอที่จับปลากันปีกายนี้ยกไม่ได้แล้วน้ำมันเยอะ เท่ากันเลยจะล้นขอบอยู่แล้ว
โอ้ยนี่มีเกาะโป่ง
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปป้า Yuphin ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ตรงนี้เป็นประตูน้ำ
ใช่เขาเปิด
เปิดเหรอ
เหมือนเปิดนะ
ไม่เปิด
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เปิด
ไม่เปิดแต่ตรงนี้ไม่เปิดมันฝนปองปอง